อ่ะ
แล้วกูอยากได้เสื้อว่ะเพลง ทำดิ
เสื้ออะไรอ่ะ
ในรายการโหนกระแสเนี่ยอุ้ย
เซอร์อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
โหน โหนอะไรอ่ะโหนอะไรดี
แต่ว่าคำถามเพลงคำถาม ใน รายการโหนกระแสตอนล่าสุด คุณหนุ่มอุ้ยไปกี่ครั้ง
นี่ต้องรู้ด้วยเหรอวะเนี่ย อืมนี่สิ่งที่ต้องรู้คือต้องต่อยต่อยต่อย
ต่อยหน้ามึง
อ่ะ Hello guys
Hello motherfucker
อ่า โดนแบนแล้วคลิปกู
อาร์ตีอยู่
ใช่แล้วล่ะ พี่ทีมีอะไรจะบอกกับคนดูไหมครับ อ่า
ดูโหนกระแสอยู่เออ
ออกกระแสอะไร
โอ้ยคนไทยเพลง
เขาจะโดดกันแล้ว เอ่อนี่เลยสคูลน่ะสคูล
ตะกรู
ทำไมพี่ทีมไปตามที่สองอ่ะ ไม่เชื่อใจอ่ะ
ฮะโรเบิร์ตมีสองคนเหรอ อ๋อมีข่าวลือว่าไอ้โรเบิร์ตอะเปลี่ยนคน เขาบอกว่าไม่เหมือนคนเดิม
เดี๋ยว
<laughs> เออแล้วทำไมต้องบอกไม่ใช่หรอกมั้ง
ไอ้
จะเป็นไปได้เหรอ
ได้ด้วยแล้ว
อะไรอ่ะ
เออ
เอาแฟนไว้
โรเบิร์ต โรเบิร์ตสายควันนะ
ไอ้ถ้าเป็นถ้ามันมีฝาแฝดจริงๆอ่ะคนในหนึ่งก็ต้องรู้ป่ะไปดูหน้าเฟซมันดูอะไร
เออ
พี่ทีมีคนหนึ่งตี้
ไปหาสตันส่วนตัวมัน
สี่
ใช่ป่าวะเอาไม่ใช่หนึ่งตี้เอ้า เออหนึ่งคน
สองประมาณสองถ้ารวมเราก็สาม
โอเคกูจะตายแล้ว
อ้าวยังไม่ทันเริ่มเลย แค่ลูกซองผมก็ฆ่ามันได้แล้ว อ้าว เชียร์แล้ว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เหี้ยมันต้องมีปืนกลซะหน่อย
ใกล้กูเลยใกล้กูเลย
ไม่มีปืนกลเลยโอ้โหบรรลัยไส้
ลูกสองเลยยิงกูไอ้เหี้ยช่วยกูด้วย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ้ากูมาแล้ว
มันมาแล้วมันมาแล้วผมได้ยินเสียงแล้ว ไอ้โง่ไอ้สัตว์อืมไปรูทมา
ลูกสองเลยยิงกูไอ้เหี้ย
มันไม่รู้ว่าผมยืนส่องหน้ามันอยู่ จีนะ
สวยสวย ปิดประตูหนีแม่ง
เอาให้หมดเอาให้หมด
อ้าวแล้วมีแค่คนเดียวหมดเลย แล้วทำไมบ้านหลังนี้โดนเก็บของไปเร็วจังวะ โอ้ยเฮ้ยทอมมี่กัน เก็บไปก่อนดีเปล่าเนี่ย โอ้สกา
โอ้ โอ้ว่าทำไมแหลกกูดูโหนกระแส
ไอ้เหี้ย
โอ้ไม่คอมการไง อ่ะเฮ้ยฮะอะไรกันนะ
โอ้แล้วกูแหลก
อ้าว
อ้าว
เออ ยิงกูได้ไงเนี่ยเออ
อ้าว อ้าวเรียบร้อยโชว์ไม่เท่าไหร่ถ่ายคลิปตายหาซะเลย
รายงานก่อนกู
บอกเลยใจเย็น
พี่ทีม ไม่น่าเลยอุ้ยเจอเกาะเวลสาม
ดูรายการต่อ ดูคนกระแสต่อ โอ้ปิงสามพันในดิสคอร์ด
โคตรกาก ช่วยพี่ทีมตัวนี้แหละ เชี่ยยืนแม่งโคตรแบบรอเป้าอะตรงนี้ พลังมาหน่อย เฮ้ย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  โอ้ย เฮ้ย
ไปช่วยไปช่วย
อืม อืมทำอะไรกูเมื่อกี้นี้ เฮ้ยมันมีมากกว่าหนึ่งผมจะตายหาแล้ว ช่วยด้วย
ตรงไหนอยู่ตรงไหน
ไม่รู้เหมือนกันยังหาไม่เจอเลย โอ้ย เหี้ยตกใจหมดอ่า
อ่า อ่า
โอ้โหหมวกหมวกแตกกัน <laughs> หมวกถึงก็เกือบแตก เออไปหาละ
Yes,
พูดที่อะไรวะ
เหี้ยอะไรวะน่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออเขาเอา ข้างบนข้างบนโอ้โห
บนไหนบนไหน
บนตึกหน้าศพผม นะอ่ะโอ้โหกระโดดยิง <laughs> กระโดดยิง กระโดดยิงนะ